insight News เจาะลึกข่าวสารสาระรอบตัว สวัสดีค่ะ นี่คือ insight News พลังประชารัฐกวาด หนึ่งร้อยห้าสิบ สส ฝันของพี่ใหญ่ ตายตอนจบ ประเด็น ฝันให้ไกลทางการเมือง นาทีนี้คงไม่มีฝันไหน ร้อนแรงเท่าฝันของพี่ใหญ่พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ ที่จะกวาดสสพลังประชารัฐให้ได้ หนึ่งร้อยห้าสิบ ที่นั่ง ในการเลือกตั้งครั้งหน้าบิ๊กป้อม หล่นคำพูด หนึ่งร้อยห้าสิบ ที่นั่ง กลางวงดินเนอร์พรรคร่วมรัฐบาล เมื่อเรื่องนี้ตกเป็นข่าว กลายเป็นกระแสวิพากษ์วิจารณ์อย่างกว้างขวาง หลายคนอาจสงสัยว่าทำไมต้องเป็นตัวเลข หนึ่งร้อยห้าสิบ เพราะจริงๆบิ๊กป้อมพูดตัวเลขนี้มาหลายครั้งแล้ว เหตุผลนอกจากปลุกใจลูกพรรคตัวเองเพื่อดึงกลุ่มก๊วนต่างๆให้มั่นใจ ไม่ย้ายหนีพลังประชารัฐแล้ว ยังเป็นตัวเลขยุทธศาสตร์ทางการเมือง เพราะจำนวนเสียงสส หนึ่งร้อยห้าสิบ เสียง บวกกับ สองร้อยห้าสิบ เสียง ของสว ที่อาจแตกแถวไปบ้างตามกาลเวลา อาจได้เสียงเกิน สามร้อยเจ็ดสิบห้า เสียงในที่ประชุมสภา สามารถจองเก้าอี้นายกไว้ก่อน จากนั้นค่อยเคาะกะลา เรียกพรรคการเมืองต่างๆมาร่วมจัดตั้งรัฐบาล เสียงต่ำสุดที่ต้องการคือ หนึ่งร้อยยี่สิบหก เสียง เพราะเมื่อบวกกับสว สองร้อยห้าสิบ เสียง จะได้ สามร้อยเจ็ดสิบหก เสียง มากกว่ากึ่งหนึ่งของสองสภา คือ เจ็ดร้อยห้าสิบ เสียง แต่อย่างที่บอกคือผ่านมา สามสี่ ปี สวบางส่วนเริ่มเอาใจออกห่าง จึงต้องหาตุนไว้อีก ยี่สิบห้า เพื่อความมั่นใจ คำถามคือ หนึ่งร้อยห้าสิบ ที่นั่งจะเอามาจากไหน เซียนการเมืองรู้ดีว่าเป็นเรื่องยาก ด้วยเหตุผล ห้า ข้อ ได้แก่ หนึ่ง คะแนนนิยมในตัวพลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรีไม่ดีเหมือนช่วงการเลือกตั้งปี หกสอง ยุคนั้นยังเชื่อสโลแกน เลือกความสงบจบที่ลุงตู่ภาพลักษณ์ต่างๆนายกยังดี พรรคพลังประชารัฐยังได้สสมาเพียง หนึ่งร้อยสิบหก ที่นั่ง แบ่งเป็นสสเขต เก้าสิบเจ็ด ที่นั่งบัญชีรายชื่อ สิบเก้า ที่นั่ง ฉะนั้นการจะหวัง หนึ่งร้อยห้าสิบ ที่นั่ง ต้องหามาเติมอีก สามสิบสี่ ที่นั่ง ทั้งเขตและปาร์ตี้ลิสต์ สอง กลุ่มก๊วนต่างๆภายในพรรค โดยเฉพาะสสบ้านใหญ่หายไปบางส่วน กลุ่มใหญ่ที่สุดที่วันนี้ไม่ได้อยู่พลังประชารัฐแล้ว คือกลุ่มผู้กองธรรมนัส ย้ายไปพรรคเศรษฐกิจไทย มีสสเขตในพื้นที่สำคัญ เช่นจังหวัดพะเยา ตัวผู้กองเองและเครือข่าย จังหวัดกำแพงเพชร ไผ่ลิก จังหวัดขอนแก่น สมศักดิ์คุณเงิน สุรินทร์ณัฐพล จรัสพีรพงษ์ และอื่นๆเมื่อเสียคนเหล่านี้ไป โอกาสที่พลังประชารัฐจะกวาดสสยกจังหวัด หรือได้สสพร้อมกันหลายเขตในจังหวัดนั้น เป็นเรื่องยาก มีความเสี่ยงจะกลายเป็นพื้นที่ฟันหลอ หรือพากันสอบตกหมดมากกว่า กลุ่มอื่นที่ออกจากพรรคแต่ไม่ได้ไปอยู่กับผู้กอง เช่นขอนแก่น ตระกูลช่างเหลา ซึ่งออกไปอยู่ภูมิใจไทย กลุ่มวิรัชรัตนเศรษฐ์ซึ่งรอหาพรรคใหม่สวม สุพลฟองงาม แม้จะเป็นสสบัญชีรายชื่อ แต่มีฐานเสียงที่อุบลราชธานี ซึ่งปัจจุบันไปอยู่กับพรรคสร้างอนาคตไทย สาม สสนกแล หรือกลุ่มที่ไม่มีฐานเสียง แต่อาศัยกระแสลุงตู่เข้าสภา เช่นสสใต้ สิบสาม คน ตัวเลขผลการเลือกตั้งปี หกสอง กลุ่มเหล่านี้โอกาสได้เป็นสสอีกครั้ง เป็นเรื่องยาก สี่ สสกรุงเทพที่เคยได้ สิบสอง ที่นั่ง ซึ่งนอกจากกระแสนิยมลุงตู่ยังเป็นฝีมือการทำพื้นที่ของกลุ่มกปปส.ณัฐพลทีพสุวรรณ พุทธิพงษ์ปุณกันและสกลทีพัทยกุล แต่วันนี้สามคนนี้ไม่มีใครอยู่พลังประชารัฐแล้ว ดังนั้นพื้นที่สสกรุงเทพจึงลำบาก สะท้อนได้จากผลเลือกตั้งซ่อมหลักสี่ ดอนเมือง ปลายเดือนมกราคมที่ผ่านมา พอมองเห็น ห้า กลุ่มก๊วนที่เหลืออยู่ในพรรคยังคงมั่นคงกับพรรคหรือไม่ กลุ่มสามมิตร กลุ่มใหญ่ที่สุดในพรรคขณะนี้ ถ้าลุงตู่หมดลุ้น หรือลุ้นยากในการหวนมาเป็นรัฐบาลอีกสมัย สามมิตรน่าจะหาบ้านใหม่ สถานะตอนนี้คืออยู่รอย้าย กลุ่มชลบุรีแตกเป็นสองขั้ว คือขั้วสุชาติชมกลิ่นกับขั้วขุนปลื้ม คำถามตอนนี้คือเคลียร์จบจริงหรือไม่หรือกลุ่มขุนปลื้มจะย้ายพรรค เพราะมีข่าวกับพรรคสร้างอนาคตไทย กลุ่มเพชรบูรณ์นำโดยสันติพร้อมพัฒน์มีประมาณ ห้าถึงหก เก้าอี้ มีโอกาสอยู่หรือย้ายก็เป็นไปได้ กลุ่มสิงห์บุรี กลุ่มภาคกลาง ตะวันออกที่ไม่ใช่ชลบุรี กลุ่มภาคตะวันตก เช่น กาญจนบุรี ราชบุรี แกนนำเช่น ชัยวุฒนาคมานุสรณ์ ตรีนุชเทียนทอง ปารินาไกรคุปแม้จะยังอยู่กับพรรค แต่จำนวนสสมากพอที่จะพาพรรคเป็นแกนนำรัฐบาลหรือไม่ ขณะที่บางคนเช่นปารินาก็ถูกสั่งหยุดปฏิบัติหน้าที่ ที่สำคัญทุกกลุ่มโดนกระแสดูดจากพรรคการเมืองอื่นทั้งสิ้น ไม่ว่าจะเป็นเพื่อไทยหรือพรรคการเมืองใหม่ๆ พิจารณาจากความเป็นไปได้ ณ ขณะนี้จำนวนสสพลังประชารัฐมีแต่จะลดลงยังไม่เห็นแนวโน้มเพิ่มขึ้นกูรูนักวิชาการเมือง ซึ่งเป็นระดับคีย์แมนของพรรคการเมืองใหม่ วิเคราะห์ให้ฟังว่าโอกาสของพรรคพลังประชารัฐในการเลือกตั้งครั้งหน้าขึ้นอยู่กับสองปัจจัย คือ หนึ่ง กฎหมายลูกใช้ระบบคำนวณแบบสสพึงมีหรือไม่ ถ้าใช่ยังพอมีความได้เปรียบอยู่บ้าง สอง ถ้าสุดท้ายใช้ระบบบัตรสองใบเหมือนปี สี่สิบ หรือปี ห้าสี่ โอกาสพ่ายแพ้อย่างยับเยินมีสูง ด้านรองศาสตราจารย์ ดอกเตอร์ยุทธพร อิสรชัย อาจารย์ประจำคณะรัฐศาสตร์ มหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราช อธิบายเสริมว่า พรรคพลังประชารัฐต้องเผชิญกับโจทย์ยาก หนึ่ง ปัญหาเศรษฐกิจ สอง ปัญหาใครคือแคนดิเดตนายก สาม ปัญหาภายในพรรค สี่ เลือดไหลออกโดยเฉพาะสามมิตร หากย้ายพรรคเท่ากับพลังประชารัฐจบ เผลอๆ ไม่มีชื่อนี้ในการเลือกตั้งครั้งหน้าเลยด้วยซ้ำ ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจาก Nation ที วี อย่าลืมกดติดตามหรือฝากคอมเมนต์ได้นะคะ สวัสดีค่ะ